ธรรมทานการกฐินถิ่นวัดป่า ประสงค์สร้างบุญญามหาสมัย กองกฐินสามัคคีมีน้ำใจ ทานบดีผู้หวังในกุศลธรรม เพื่อจะสร้างเจดีย์ที่ประดิษฐ์ พระพุทธรูปศูนย์รวมจิตศรัทธาลำ พระพุทธเจ้าศรีสังวาลย์ขนานนาม คู่อารามชนได้เห็นเป็นเย็นใจ พละเดชบุญญาพลานิสงส์ จะมั่นคงกมลาคาสวาย ท่านทั้งหลายจงจำเริญด้วยพรชัย มรรคผลนิพพานได้ดังหมายปอง ให้ยิ่งทำยิ่งรวยเพราะขวนขวาย ให้ยิ่งทำยิ่งได้ไม่มัวมอง ยิ่งให้ยิ่งได้ผลตามคันรอง มีอายุวรรณะสุขพร้องทั้งใจกาย
ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธเจ้ามุนีศรีสังวาลย์ ทอด ณ วันที่ 30 ตุลาคม 2565 ณ วัดป่าน้ำตกเขมโก ตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดต่อพระอาจารย์สมชาย อรุโณ เจ้าอาวาส เบอร์โทรศัพท์ 0874241545